พอใหญ่พอใหญ่ขับไปทะเลาะก,กันไปพอใหญ่ออกมาขับรถต้องขับยังไงก็ต้องขับให้มันกินเส้นทางให้มันกล้าขับก็ออกมาขับเข้าเมืองแต่เมื่อวานเลยวันนี้ออกมาอีกตำรวจเยอะมากโชคดีมากตำรวจเยอะมากวันนี้ไม่รู้วันอะไรไม่รู้กั้นทุกเส้นทางเลย แล้วรถก็ติดมากเส้นนี้ก็ใหญ่ก็ใหญ่อยู่บ้านก็เป็นอย่างนี้แหละอยู่บ้านเราประเทศไทยอ่ะขับรถไปไปไหนก็ทะเลาะกันหมดวีหมดวันเริงขับรถมีเวลาแกขับนะน่าเกียดก,กันแเ,เราขับเด้อก็ใหญ่ถ้าเราขับนี่ จอดจะไปเลยเส้นขาวด้วยหน่อยนึ่งเลยโวยวายตับตบถ้าเขานี่พุ่งปู๊บปุ๊บเลยนะเราเหยียบแค่นิดเดียวเลยนะบอกให้ช้าช้าช้า มาซื้อบุหรีปัญหาอีกมาซื้อบุรีบอกว่าจะเอาวายไม่พอบอกไม่เอาฉันจะประหยัดตังค์แอบซื้อมาให้ขวดหนึ่งขึ้นรถจะเอาเอาอีกไหมเอาเอามากกว่านี้ไหมบอกไม่เอาฉันไม่ซื้อฉันจะซื้อรองเท้า รถก็ติดเหมือนบ้านเรานะวิชัวเย็นๆก็รถติดรถติดพอๆน่ะเหมือนเหมือนบ้านเราอ่ะติดมากเส้นนี้ดูตำรวจก็พับพลั่เลยนะวันเนี้ยทำไมตำรวจเขาเยอะมาก เรียกเหมือนกันนะเนี่ยมีแต่ใบขับขี่สากลนนะ่ะใช่ใบขับขี่ินเตอร์แต่ก็เคยเคยถามตำรวจเลยนะว่า,วาขับได้แต่รถคันนี้ก็แจ้งชื่อใช้สามคนแม่พ่อใหญ่และก็ชนะภา ประกันใบก็ต้องแจ้งชื่อคนใช้ว่าใครใช้บ้างรถคันนี้จะ <First Radio. S 1> มีชื่อสามชื่อประกันเขากปเช็คเช็คเช็คก็ถ่ายพวกัใบขับขี่ไทยแล้วก็ใบขับขี่เตอร์ให้เขากว่าเขาจะตกตอรอให้เขาเช็คเช็คเช็คดูแล้วเขาก็ส่งเอกสารมาให้ว่าโอ,อเคออขับได้สามคน บอกเข้าๆสวัสดี4โมง30นาทีนะคะ4โมงเย็นเนาะพาออกมาขับรถให้มันหายกลัวให้มันคินต้องคินต้องขับเพราะใหญ่บอกไม่ได้ต้องขับ ถ้าไม่ขับมันก็ไม่ชินกดจราจรที่นี่มันไม่เหมือนบ้านเราแค่ขับก็คนละฝั่งแล้วเขาขับขวาเราขับซ้ายแต่ว่ารถขับดีไม่เหมือนรถแกไม่อยากขับขับไม่ค่ดี ขับนะไปลื่นลืๆเลยเนี่ยเวลาเราขับนี่มาถึงแยกหน่อยนี่มาทำมือให้ช้าลงช้าลงเวลาเขาขับนี่ไปลื่นๆืๆๆๆๆ่นล่นลืนล่นลืนล่นลยูปิดก๊เรนยี่เบโบว์แหว b r ุ่มกบรบเบรกก uh -huh.